นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับแอปพลิเคชันแบแบนี่ครับว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็ มันจะทำให้เราเนี่ยรวยยังไงนะครับแล้วมันก็จะ work กับเราในยุคที่ วิกฤตเศรษฐกิจโควิดแบบนี้เนี่ยมันยังไงนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแอปพลิเคชันแบแบเนี่ยก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่คนทั่วโลกเนี่ย เขาให้ความสนใจแล้วก็เล่นกันมาโดยตลอดหลายร้อยปีแล้วนั่นก็คือ lotto นั่นเองนะครับหรือว่าหวยนั่นแหละนะครับเหมือนหวยบ้านเราที่เราแทงกันปกติทุกวันที่1วันที่16นั่นนะฮะนะครับแล้วมัน work ไม่ work ยังไงเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แบแบเนี่ยนะครับออกแบบมาเป็นแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเติมเงินเข้าไปนะครับและเราก็สามารถไป ซื้อแทงนะครับหรือว่าไปเล่นเกมเนี่ยต่างๆได้ทั้งหมดในระบบที่มีนะครับอย่างเหมือนกับบ้านเราที่มีก็พวกหวยพวกสล็อตพวกอะไรใช่ไหมครับหรือเมื่อก่อนก็จะเป็นพวกเม็ดถั่วอย่างเงี้ยเป็นเกมเม็ดถั่วที่เราไปแทงกันเลือกตัวเลข1 2 3 4อะไรเงี้ยถ้าเราแทงถูกเราก็ได้กำไรได้ตังค์ตัวนั้นไปนะครับเหมือนกันเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งเจ้าแบแบเนี่ยนะครับจะมีของรางวัลนะให้เราเลือกเนี่ยมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น gift set ต่างๆของรางวัล point หรือ Super Ball เหมือนกับเราถูกหวยเป็นรางวัลใหญ่ๆเงี้ยเยอะด้วยนะครับสูงสุดเนี่ยรู้สึกจะเป็นล้านเหรียญดอลลาร์เลยนะครับเหมือนเราถูกหวยอ่ะนะครับแต่นะครับการที่เราจะถูกหวยเป็นล้านได้เนี่ยนะฮะเราต้อง1ใน 0.000 นะโอกาสที่มันเป็นไปได้ใช่ไหมนะครับที่เราจะถูกเป็นล้านแต่ว่าสำหรับแบแบเนี่ยนะครับก็คือมันแค่1ใน100เองนะครับ1ใน100ที่เราจะมีโอกาสถูกไปได้นะครับหรืออาจจะเป็น1ใน10 1ใน3 1ใน6นะครับเพราะว่า ทางนางเกมของแบแบเนี่ยไม่ได้มีเกมที่มันจะแบบจะถูกจะชนะได้ใน1ใน100อย่างเดียวใช่ไหม1ต่อ3 1ต่อ6หรือ1ต่อ10อะไรพวกนี้มันก็มีนะครับ ซึ่งต่ำๆเนี่ยก็เป็นประมาณ 2-3 เท่าอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับฉะนั้นวันนี้แล้วเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งเล่นการพนันหรือไปเล่นบาคาร่าหรือไปเล่นพวกแบบ คาสิโนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แม่งออกแบบมาเพื่อจะโกงเราตลอดนะครับจริงไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่นะว่าเราแทงไปยังไงก็เจ๊งโอ้โหบรรดาเฮียนั่นเฮียนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่า ทางเกมของแบแบเนี่ยนะครับเรามีโอกาสที่จะชนะหรือโอกาสที่เป็นไปได้เนี่ยสูงมากนะครับ อย่างสมมติเนี่ยเป็นหวยใช่ไหมอย่างหวยเนี่ยเราซื้อทีนึงเนี่ยโอ้โหโอกาสถูก3ตัวเนี่ยแม่งก็ 0.000 น่ะนะครับแต่ว่าของแบแบเนี่ยมีโอกาสแค่สูงสุดคือ1ใน100หรือ1ใน4หรือ1ใน5 1ใน10แค่นั้นเองนะครับ และเกมแบแบเนี่ยหรือว่าไอ้แบแบเนี่ยมันคืออะไรบ้างล่ะมัน work ยังไงมันเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับคอนเซปต์ของแบแบเนี่ยนะครับเขาบอกว่า Fun Get Share นะครับ fun ก็ไม่ใช่ไปฟันสาวนะฮะไม่ใช่นะฮะเนี่ยเป็นการ fun ก็คือสนุกสนานนั่นแหละก็คือเป็นการเล่นเกมสนุกแถมเราได้เงินคืนด้วย Get ก็คือเราฝากเงินถอนเงินนะครับเราก็ได้เงิน happy แล้วสุดท้ายคือแชร์นะครับในการแชร์ในที่นี้ก็คือเราสามารถแชร์ให้เพื่อนมาเล่นแชร์ให้เพื่อนมาร่วมสนุกเล่นเกมกับเราหรือว่ามาร่วมจอยเกมกับเราเราก็จะมีผลตอบแทนกลับไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นคอมมิชชั่นหรือในการสร้างทีมเล่นเกมนะครับถ้าเขามาเล่นเขาก็ได้เกมเล่นไป และที่สำคัญคือขั้นต่ำเนี่ยเพียงแค่4เหรียญดอลลาร์หรือว่าหลัก10บาทเท่านั้นเองก็สามารถเข้าเล่นได้แล้วนะครับ และที่สำคัญนะฮะและที่สำคัญก็คือทำไมถึงเราต้องเข้ามาเรียนรู้หรือว่าเกี่ยวกับลอตโต้หรือเกี่ยวกับลอตเตอรี่ออนไลน์หรือเกี่ยวกับเกมออนไลน์ที่ทำให้เราได้เงินพวกนี้ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นยุคโควิดใช่ไหมนะครับมันเป็น crisis โควิดที่ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านทำบ้านอะไร work from home ตัวนี้เยอะมากนะครับซึ่ง ยอดขายนะครับในช่วงที่เป็นโควิดมาเนี่ยอยู่ในอีคอมเมิร์ซนะครับเยอะมากนะครับซึ่งเป็นมูลค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.5 trillion หรือว่า 3.5 ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็ไปอยู่พวกเกี่ยวกับ ลอตเตอรี่ออนไลน์หรือว่าเกี่ยวอะไรออนไลน์ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับอยู่อีกประมาณ 7.1 billionaire หรืออีก 7.1 พันล้านนะครับซึ่งส่วนแบ่งการตลาดมันตรงนี้นะค่อนข้างเยอะด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับยอดเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2020 ตอนนี้นะครับ 2020 ตอนนี้เนี่ยจากปีที่แล้วมาเนี่ยมันมีโอกาสเติบโตอยู่ที่ 8% ต่อปีนะครับนั่นหมายความว่ามันมีโอกาส growth ขึ้นเยอะมากนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรานับไปจากวันนี้อีก 4 ปีข้างหน้านะครับมันจะสามารถไต่ขึ้นไปถึง 11 ล้านดอลลาร์ 11 พันล้านดอลลาร์เลยนั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะคุมการตลาดตรงนี้เนี่ยนะครับมันโอกาสทำกำไรให้กับเราเนี่ยมหาศาลมากๆด้วยกับไอการทำออนลอตโต้ออนไลน์หรือหวยออนไลน์นั่นแหละครับ ซึ่งสถิตินะครับลอตโต้ออนไลน์หรือว่าหวยออนไลน์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกประเทศทั้ง 13 ประเทศเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยเราติด1ใน8ของโลกนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนะครับทั่วโลกมีหมดนะครับที่เป็นลอตเตอรี่นะครับที่เขาทำกันมานั่นแหละนะครับที่มากที่สุดก็อย่างอะไรอเมริกาใช่ไหมอันนี้มีแน่นอนคือเขาเรียกเป็นหวยซุปเปอร์บอลที่ถูกกันทีแบบรวยกันเละเลยนะครับ และอย่างบางคนประเทศไทยก็ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมถูกทีก็ได้เป็นล้านรวยชั่วข้ามคืนเนี่ยแต่ว่าโอกาสมันก็น้อยอ่ะ 0.000 ไปเลยแล้วไม่รู้เราจะอยู่เมื่อไหร่ที่จะได้ถูกต้องไหมซึ่งกันแล้วเนี่ยไอ้วงการหวยเนี่ยครับหรือว่าเกี่ยวกับลอตโต้เนี่ยหรือลอตเตอรี่เนี่ยมันอยู่กับคนเรามาเนี่ยเป็นร้อยๆเป็นพันปีแล้วนะครับเริ่มต้นตั้งแต่นู่นเลยครับยุคพระเจ้าเหาอ่ะยุคสามก๊กนะครับเมื่อปี200กว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาก็มีการพนันหรือมีการเล่นหวยแบบนี้เหมือนกันอยู่แล้วเป็นการซื้อพวกไพ่อะไรเนี่ยเรามาจับแบ่งกันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆไต่มาเป็นตัวเลขนะครับอย่างบ้านเราก็เป็นหวยกอขอใช่ไหม หวยกอขอในตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับแล้วก็พอไต่เต้าขึ้นมานะครับปีถัดมาถัดมาก็เริ่มเป็นหวยแบบตัวเลขนะครับที่นะครับปั่นจากสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็น6ตัวนะครับที่เราซื้อกันทุกวันที่1ทุกวันที่1ถึงวันที่16นั่นแหละครับแล้วก็ขยับมาเป็น lotto ออนไลน์หรือหวยออนไลน์นะครับแล้วก็วันนี้นะฮะเรานะครับกำลังจะทำเป็นแอปพลิเคชันหวยออนไลน์ซึ่งจะผ่านอยู่ในระบบบล็อกเชนเข้ามาที่ทำให้เราทุกคนนี้มีความปลอดภัยถึงระดับสูงด้วยนะฮะ นะครับแล้วที่สำคัญก็คือเราสามารถสมัครนะครับโหลดในระบบได้เลยและข้อมูลต่างๆเนี่ย ผ่านระบบบล็อกเชนทั้งหมดนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าเรามีความปลอดภัยสูงด้วยในการที่เราจะมาตรวจวิธีการถูกต้องวิธีการใครแทงถูกใครแทงผิดอะไรเงี้ยสมมติว่าวันนี้เรามีคนแทง100คน200คนเนี่ยระบบมาคำนวณได้อยู่แล้วล่ะแต่ถ้าในอนาคตเนี่ยมีคนแทงเป็นร้อยร้อยล้านคนอย่างเงี้ยเป็นล้านคนอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับหวยของอเมริกาเนี่ยคนทั่วโลกไปซื้อของเขาหมดนั่นหมายความว่าอะไรถ้าเกิดมีคนไปแบบซื้อแล้วก็ผิดพลาดขึ้นมาไปขึ้นเงินเลยขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีการผิดพลาดไปได้นะครับแต่ว่าของแบแบเราเนี่ยนะครับเราใช้ระบบบล็อกเชนมาในการคำนวณไม่ว่าจะเป็นการถูกรางวัลนะครับหรือว่าใครได้รางวัลหรือว่าใครทำการถอนเงินทุกอย่าง อยู่ในระบบบล็อกเชนทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับที่เข้ามาจอยนะครับอย่างวันนี้เนี่ย บิตคอยเนี่ยเมื่อก่อนมาเท่าไหร่นะครับ ตอนที่ผมรู้จักมาเนี่ยราคา 12,000 นะฮะแล้วมันค่อยๆขึ้นมาเป็นสูงสุดที่ 700,000 แล้วก็ร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่100,000 บาทวันนี้ขึ้นมาถึง 850,000 ไปแล้วนะครับนี่คือข้อดีของระบบนะครับ digital asset หรือว่าคริปโตเคอเรนซีหรือว่าระบบบล็อกเชนเพราะตอนนี้มันเป็นระบบที่หลายๆหน่วยงานเนี่ยเอาเข้ามาใช้ด้วยนะครับแล้วก็แบแบแล้วก็เอามาใช้ด้วยเช่นกันนะครับ และที่สำคัญก็คือนะครับระบบนะครับเรามีความน่าเชื่อถือสูงมากเพราะนะครับเรามีแอปพลิเคชันและมีคนดูแลไม่ว่าจะเป็นระบบการแปลนะครับหรือระบบการ support และระบบการ random number หรือว่าระบบการสุ่มรางวัลต่างๆนะครับทุกอย่างนะครับที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นนะครับเราเล่นแล้วก็สนุกเราได้แพ้ก็ปกตินะฮะ และที่สำคัญก็คือนะครับเรามีระบบ support นะครับตลอด 24 ชั่วโมง และที่สำคัญนะครับเรากำลังขยายไปทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศใดไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามนะครับสามารถเข้ามาจอยกับเราได้หมด เพราะว่าเราใช้ระบบคริปโตเคอเรนซีนะครับในการเข้ามาฝากหรือเข้ามาถอน ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินใดๆก็ตามทั่วโลกเนี่ยนะครับบางคนจะเป็นดอลลาร์เงินหยวนเงินปอนด์อะไรเงี้ยนะครับเราไม่ต้องไปกลัวเรื่องปัญหาพวกนั้นนะครับเราใช้ระบบคริปโตเคอเรนซีเข้ามาเลยบางคนมีบิตคอยน์มี Litecoin มี Ethereum มี Dashcoin มี Tether นะครับหรือว่าเป็น USDT อะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถเอาโอนมาจอยมาเล่นกับเราได้ทั่วโลกเลยเล่นกับเราได้หมดเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นข้อดีของแบแบเรานะครับที่เราสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมกับเราได้ทั่วโลกนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยมัน work กับเราไม่ work ยังไงนะครับแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย bearbear เนี่ยเราเป็นบล็อกเชนตัวแรกที่เราเข้ามานะครับและเราก็เป็นระบบแอปพลิเคชันแรกด้วยที่เราเป็นเกม fun นะครับที่พลิกวงการนะครับพลิกวงการเกมออนไลน์ในยุคนี้ไปได้เลยนะครับอย่างหลายคนเนี่ยไปเล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับที่มันมีต่างๆสร้างขึ้นมาเพื่อดูดเงินเนี่ยเราเล่นเสียเราเล่นอะไรพลาดใช่ไหมเราต้องไปเกิมตามันเพื่อมาเล่นน่ะ จะดีกว่าไหมล่ะถ้าเกิดเรามาเล่นใน bearbear เราเล่นไปเราสนุกเรามันด้วยแถมเราได้เงินด้วยนะครับเนี่ยฮะเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่เราเพิ่งเปิดขึ้นมานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นโอกาสของเราแหละที่เราสามารถเข้ามา run ได้นะครับที่ทุกคนสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้และสามารถเข้ามาเล่นกับเราได้และก็มาลุ้นรางวัลกับเราได้นะครับหน้าตาของเกมของเราก็หลักๆตอนนี้นะครับมีอยู่ประมาณ10เกมนะครับแต่ว่าเกมที่เราจะลงตอนนี้เร็วๆนี้เลยก็คือเริ่มประมาณเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมนี้เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับ Fruity Bear นะครับก็เป็นเกมเกี่ยวกับผลไม้ ละมุดมังคุดลำไย มะเฟืองมะไฟขมุนน้อยหน่าอะไรพวกนี้นะครับก็คือจะมีประมาณ10อย่างนะครับที่เราสามารถแทงมันได้แล้วก็ถูกรางวัลด้วยนะครับก็คือประมาณ1ต่อ3แล้วการ strike ก็คือเป็นเลขนะครับเลขก็มีอะไรบ้าง1ถึง100นะครับก็เราสามารถเลือกได้เลขอะไรบ้างนะครับถ้าถูกเราก็ได้รางวัล10ถึง100เท่านะครับแล้วก็ Super Ball นี่ก็เหมือนหวยเลยฮะสมมติว่า มันถูกรางวัลที่1เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 เหรียญนะครับแถมว่าเราแทงในราคาต่ำด้วยคือประมาณ4เหรียญดอลลาร์แค่นั้นเองเดี๋ยวแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็น prize box Prize box ในที่นี้นี่ก็คือจะมีแบบทุกเดือนแหละสำหรับใครที่แบบไม่ได้ถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถได้รางวัลอื่นไม่ว่าจะเป็น Rolex นาฬิกานะครับหรือว่าเป็นกระเป๋าหลุยชาแนลอย่างเงี้ยครับ Balenciaga MacBook iPhone 12 Pro Max อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็สามารถมีของมันไปได้นะฮะ ทีนี้ เรามาดูสิ่งที่มหัศจรรย์ของมันดีกว่าว่ามันเป็นอะไรที่มัน work กับเรามากที่มันสามารถเป็นระบบ support ให้กับเรานะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับทุกคนนะครับสามารถเข้ามาเล่นกับเราเนี่ยได้นะครับมาเล่นกับเราได้นะครับแล้วก็เรามีรางวัลให้ทุกคนด้วยนั่นหมายความว่าอะไรวันนี้เราเติมเข้ามา 1,000 บาทนะครับทุกคนจะได้โบนัสพิเศษไปนะครับสูงถึง 5,000 เหรียญดอลลาร์นั่นเองนั่นหมายความว่าอะไรสมมุติวันนี้เราจะฝากเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะหรือฝาก39เหรียญ USD ก็ได้นะครับเราฝากไป1,000เนี่ยทุกคนนะครับ สมมติว่าทุกคนอยากจะแทง 1,000 ทุกคนจะไม่ต้องแทงเงิน 1,000 บาทในการเล่นนะครับทุกคนจะใช้เงินแค่500เราก็เอาเครดิตที่ทางระบบแจกให้นะครับไปเล่นอีก500สมมุติว่าเราแทงไปเนี่ย500 500บวกกันเป็น 1,000 ใช่ไหมถ้าเราถูกเนี่ยนะครับทุกคนจะได้เงินตรงนั้นเนี่ย 100% เต็มสมมุติว่าเราแทงฟุตแบร์ก็ได้ถูกแล้ว3เท่าอย่างเงี้ยเราแทงไป1,000แต่ว่าเราใช้เงินสดตัวเอง500แล้วก็เครดิตอีก500รวมเป็น 1,000 ใช่ไหมนะครับพอครบเราแทงถูกเราแทงชนะเนี่ยคูณ3ไปแล้วก็ได้แล้วเท่าไหร่ 3,000 ประมาณนั้น get ไหมครับ อันนี้คือเราเล่นแค่ครึ่งเดียว แต่ว่าเราจ่ายเต็มนะครับ เราจ่ายเต็มนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามสมัครเข้ามานะครับจะภายในช่วงวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ ที่จะได้เครดิตพิเศษในการเล่นนะครับถึง 5,000 USD เลยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร ถ้าเรามีเงิน 10,000 ดอลลาร์นะครับ เราเข้าไป 5 500 5,000 USD บวกกับ 5,000 USD แล้วถ้าเราถูกมา 3 เท่าเนี่ย จากหมื่นเหรียญนะครับ ทุนเราใช้แค่ 5,000 แต่ถ้าถูกขึ้นมาเนี่ยเราได้ไปเลยนะครับ 30,000 เหรียญนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูเกมมาดีกว่านะครับ เกม Fruity Bear เนี่ยคือเป็นเกมผลไม้นะครับ ไปเลือกเราว่าเราจะแทงอะไร ขนุนมังคุดลำไยมะเฟืองมะไฟขนุนน้อยหน่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือโอกาสถูกเนี่ยก็คือ1ต่อ20 ก็คือในผลไม้ 20 ผลเนี่ยนะครับ มันจะมี1ใน20 นั่นแหละนะครับที่มันจะถูกต้อง ถ้าเกิดเราแทงถูกเข้ามานะครับ เราได้ point เนี่ยฮะคูณ 3 ไปเลยจากจำนวนเงินที่เราแทงนะครับ ขั้นต่ำที่แทงได้ก็คือ100 100เหรียญ50เหรียญ10เหรียญก็ได้ หรือใครแบบใจป๋าครับแทงหมื่นเหรียญเนี้ยก็แทงได้ ซึ่ง Fruit Bear เนี่ยครับจะมีให้แทงเนี่ยทั้งวันนะครับ24 ชั่วโมงนะครับ 24 ชั่วโมงแทงได้ตลอดเลยนะครับผมนั่นหมายความว่าอะไรโอกาสถูกเนี่ยมันเยอะกว่าการที่จะไปเล่นบาคาลงบาคาร่าอะไรพวกเนี้ยโอ้โหแม่ง กี่ตลบก็ไม่รู้ว่าตัวเลขเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่านะครับ แต่เนี้ยคือเราเลือกเอาแล้วเราถูก 3 เท่าเลยวันเดียวแต่สมมติว่ามี100,000ถูก 3 เท่าก็300,000นะประมาณนั้น นะเป็นเกมสนุกๆอ่ะ นะครับค่อยค่อยๆยับเล่นก็ได้ ทีนี้มาดูเกม Strike บ้างดีกว่านะครับ เกม Strike ที่นี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นเกมแจ็คพอตอีกอันหนึ่งนะครับที่ให้เราเนี่ยเลือกว่าเราเนี่ยจะมีตัวเลขอะไร เราจะเล่นตัวเลขอะไรบ้างนะครับ เลขตัวเลขที่นี้ก็คือมี1ถึง100นะครับมี1ถึง100เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยสามารถซื้อได้เนี่ยขั้นต่ำคือ4เหรียญ USD หรือ4เหรียญดอลลาร์ก็คือประมาณ 10 บาท ประมาณ 10 บาทหรือ 100 บาทประมาณนั้น100 บาทเท่านั้น ซึ่งโอกาสถูกนะครับสูงสุดก็คือรางวัลที่1เนี่ยได้ 10,000 เหรียญนะครับรางวัลที่ 2 ได้ 1,000 เหรียญรางวัลที่ 3 ได้ 200 เหรียญรางวัลที่ 4 ได้ 30 เหรียญประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะจับรางวัลในทุกๆวันพุธของทุกๆสัปดาห์นะฮะอ่ะถัดไปก็คือเป็น Super Ball เนี่ย Super Ball เนี่ยก็เหมือนกับแทงหวยบ้านเรานะครับ จะจัดจะถูกต้องเนี่ยคือจะถูกเนี่ยหรือว่าจับรางวัลเนี่ยเดือนละครั้งนะฮะเดือนละครั้งในที่นี้คืออะไร ก็เหมือนบ้านเราคือวันที่ 1 วันที่ 16 ใช่ไหมอันเนี้ยก็เดือนละครั้งอาจจะเป็นทุกวันที่ 6 ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งรางวัลสูงสุดก็คือ 200,000 เหรียญดอลลาร์นะครับแล้วก็อนาคตมันค่อยๆเก็บสะสมคะแนนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็น 500,000 เหรียญหรือ 1 ล้านเหรียญในอนาคตนะครับก็เราสามารถซื้อ point หรือว่าซื้อตั๋วเนี่ยในการซื้อเนี่ย ขั้นต่ำคือ 6 USD 6 ดอลลาร์เท่านั้นก็ลุ้นตัวเลขเนี่ย1ถึง100เหมือนกันนะครับ1ถึง100ว่ามันจะออกตัวเลขอะไรนะครับมันจะออกตัวเลขอะไร ก็รางวัลที่ 1 ก็มี 200,000รางวัลที่ 2 ก็ 10,000รางวัลที่ 3 1,100 หรือ 50 เหรียญนะครับซึ่งเราสามารถแทงได้ ไม่จำกัดนะครับเราจะซื้อกี่ตั๋วก็ได้ซื้อเป็น100ตั๋วก็ได้นะฮะซื้อได้หมดเลยนะครับขั้นต่ำคือ6เหรียญดอลลาร์เท่านั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับเป็น bracket พิเศษสำหรับคนที่แทงไม่ถูกนะครับก็คือจะมีเดือนละครั้งนั่นแหละนะครับจะมีเดือนละครั้งแต่ว่าจะเป็นการจับง่ายๆจะเป็นการจับง่ายๆขั้นต่ำคือ4เหรียญนะฮะให้ทุกคนเนี่ยมาจับซึ่งตัวเลขตัวนี้มันจะค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะมากก็จะเป็น point ก็พวกเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาโรเล็กปาเต้ iPhone มือถือ iPod iPad อะไรประมาณนั้นนะครับ และที่สำคัญก็คือทุกคนนะครับสามารถถอนเงินหรือฝากเงินเนี่ยผ่านสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีได้ทั้งหมดเลยนะครับเราฝากผ่าน Bitcoin ก็ได้ ฝากผ่าน Ethereum USDT หรือ Litecoin Dogecoin ก็ได้ได้หมดเลยนะครับแล้วเวลาถอนเงินออกเราก็เลือกถอนได้หมดเหมือนกันอย่างตอนนี้ Bitcoin ราคาขึ้นใช่ไหมเราเลือกถอนไป Bitcoin ออกไปก็ยังได้เลยเหมือนกันนะฮะ Ethereum ก็ได้นะครับ ฮะได้หมดเลยนะครับได้หมดเลย ทีนี้นะครับเป็นระบบการ support เนี่ยเรามีการระบบ support ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับที่เราช่วยเหลือผู้คนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดตั๋วการซื้อทุกอย่างถ้ามีปัญหาเราสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเพราะว่าเรามีนะครับทางแบแบเนี่ยมี support เนี่ยอยู่ทั่วโลกเลยที่เราจะจัดขึ้นมานะครับและที่สำคัญก็คือระบบการตลาดหรือการ sharing management เนี่ยเราสามารถมีรายได้ทั้งหมด 4 ช่องทาง 1 คือค่าแนะนำ2คือเกี่ยวกับ การขุดหรือ pool ที่เราจะได้กำไรทุกเดือน และก็โบนัส point เกี่ยว Affiliate Bonus และก็ Prize Pool รวมมากถึง 50% นะฮะ คืออะไรบ้างล่ะนะครับถ้าเกิดเราจอยกับเรานะครับเราเป็นนักการตลาดกับแบแบเนี่ยก็คือแค่แชร์ลิงก์โปรโมทเพื่อนๆแบบที่ผมกำลังทำอยู่นะแชร์ข้อมูลไปแชร์แอปพลิเคชันออกไปเนี่ยเราก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้ตรงนี้มหาศาลไปด้วยนะครับ สมมติวันนี้นะครับเราเริ่มต้นเข้ามาวันนี้นะครับเราสมัครมาฟรีเลยนะครับแต่ว่าทุกคนจะไม่สามารถทำการตลาดแบบนี้หรือว่ามีรายได้แบบนี้ได้ขั้นต่ำคือต้องเปิดมาในตำแหน่งคือเป็น Navy หรือว่ามีตำแหน่งนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมีตำแหน่ง39เหรียญดอลลาร์เท่านั้นและทุกคนก็สามารถมี fast bonus มี binary bonus มี matching bonus แล้วก็ ranking bonus ได้และที่สำคัญก็คือ point พิเศษก็คือ Onyx Pro นะครับที่จะเป็นตำแหน่งพิเศษที่สามารถได้ส่วนแบ่ง 5% ต่อเดือนด้วยเป็นไงมาดูกันนะครับ แพ็กเกจ Navy นะครับในการเปิดนะครับใช้เงินนะครับ39เหรียญดอลลาร์นะครับหรือประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ ท่านก็สามารถแนะนำเพื่อนเนี่ยมาเปิดเราก็ได้ค่าแนะนำเนี่ย 20% นะครับแล้วก็ได้ค่า binary ด้วยนะครับอยู่ที่12เหรียญดอลลาร์ นะครับ12เหรียญดอลลาร์5คู่นะครับแล้วคู่ที่6ขึ้นไปจะได้6เหรียญดอลลาร์นะครับไม่จำกัดชั้นไปเลยนะครับแล้วก็แพ็กเกจ Black นะครับจะใช้เงินประมาณ299เหรียญ USD ก็คือประมาณ 9,000 บาทนะครับก็จะได้ค่าแนะนำตรงเนี่ย 30% นะครับ Binary Bonus นะฮะ12เหรียญเนี่ยยาวถึง50ชั้นเลยหรือ50คู่นะครับแล้วก็ Matching Bonus นะครับ ถัดไปคือ Onyx นะฮะ Onyx เนี่ยนะครับก็คือใช้เงินทุนเนี่ยอยู่ที่ 1,499 USD นะครับก็จะได้ Fast Start หรือค่าแนะนำตรงเนี่ย 40% นะครับแล้วก็ได้ค่า Binary Bonus เนี่ยค่าจับคู่เนี่ยมากถึง 250 คู่นะครับ ซึ่งคู่ละ 12 เหรียญก็คูณไปว่าได้เท่าไหร่นะครับ นะฮะต่อเดือนนะครับหลังจากนั้นก็เป็นคู่ละ 6 บาทหรือ 6 เหรียญดอลลาร์แล้วก็ได้รับ Matching Bonus ด้วย และยังได้ Ranking Reward ด้วย และที่สำคัญก็คือคนที่เปิดตำแหน่ง Onyx เนี่ยนะครับจะได้ค่าส่วนแบ่ง1 Sharing ของบริษัทด้วย ก็คือได้ point พิเศษคือขุดเนี่ยเดือนละ 5% เหมือนกับว่าบริษัทเนี่ยเอาไปทำกำไรให้นะครับตำแหน่ง Onyx เนี่ยได้เดือนละ 5% ของพอร์ตที่ลงทุนไป นั่นหมายความว่าเราลงทุนไป 1,500 เหรียญนะ 5% ก็เท่าไหร่ล่ะ 55% ก็อยู่ที่ประมาณ5% ต่อเดือนก็อยู่ที่ประมาณ75 เหรียญต่อเดือน ยาวๆตลอดไปจนกว่าบริษัทมันล้มหายตายจากกันไปนะครับและที่สำคัญคือเราก็ได้ point ตรงนี้ไปเล่นเกมในระบบด้วย แถมได้ pool ขุดด้วยโหได้ 5% ยาวๆนี่คือคุ้มนะฮะปีหนึ่งก็ 60% แล้วอ่ะ2ปีก็โหบานอ่ะแถมเราไปเล่นได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือการแนะนำตรงนะครับ 20 30 40 ที่พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือ binary bonus นะครับที่บอกไปก็คือสมมุติว่าเราเป็น Navy เนี่ย จะจับคู่ขั้นต่ำคือซ้าย 50 CV ขวา 50 CV นะครับจะนับเป็น 1 Circle ขั้นต่ำก็คือ 12 USD นะฮะ12 USDT สำหรับ 5 คู่แรก และคู่ถัดไปเนี่ยสำหรับตำแหน่ง Navy เนี่ยก็คืออยู่ที่ 6 เหรียญดอลลาร์ลงไปเลยนะครับสูงสุดก็คือ ตำแหน่ง Onyx เนี่ยจะได้ทั้งหมด250 คู่นะครับ คู่ละ 12 เหรียญเนี่ยนะครับมันค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีทุนนะครับก็เปิด Onyx ไปเลยดีกว่า เพราะเงิน 1,500เนี่ยเรามาแทงหวยมาแทงอะไรเราก็ถอนคืนได้แล้วทันที แต่สิ่งที่มันมากกว่านั้นเนี่ยก็คือเราได้ point พวกนี้นะครับเราได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยจากการขุดเนี่ยต่อเดือนด้วย ซึ่งอันนี้ตำแหน่งนี้มีแค่ 50,000 แพ็กเกจเท่านั้นนะครับซึ่งบางคนเนี่ยเปิดคนเดียวก็ 10 แพ็กเกจแล้วอ่ะ 50,000 เหรียญอย่างเงี้ยนะครับก็มีนะฮะ ทีนี้นะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็คือ วันนี้นะครับสำหรับเราที่เปิดสมัครเข้ามาเนี่ยครับเราจะไม่ได้แค่ 12 เหรียญนะครับ 12 เหรียญต่อ circle หรือต่อ 1 คู่นะครับเราจะได้ 20 เหรียญดอลลาร์ต่อ 1 คู่ นั่นหมายความว่าอะไรค่าแนะนำเราก็ได้ ค่าจับคู่เราก็ได้มากถึงคู่ละ 20 เหรียญดอลลาร์นั่นหมายความว่าอะไรถ้าเรามีสัก100คู่เราก็ได้ 2,000 เหรียญแล้วนะฮะ นะครับคือง่ายๆเลยนะครับผม แล้วก็ matching bonus นะฮะแล้วก็ matching bonus นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ matching bonus เป็นแบบนี้นะฮะ เรานะครับจะได้ matching bonus ก็ต่อเมื่อเราขึ้นไปตำแหน่ง White Bear Gold Bear Richie Elite และ Exclusive นะครับก็คือจะได้ค่า matching ลงไปนะครับ 10% 15% 25% จากตำแหน่งที่เป็นสายเลือดของเรานะครับลงไป 3 ชั้นนะครับ 3ชั้นนะครับทีนี้มาดู ranking มาดีกว่ามาดูตำแหน่งบริษัทที่เขาจะให้มาดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับที่เราจะได้รางวัลก็คือตำแหน่ง Grand Grand เนี่ยคือต้องมีpoint จับคู่สะสมเนี่ย 5,000 cycle นะครับ 5,000 cycle 5,000 cycle เท่าไหร่ก็เอาไปคูณ50นะฮะ55 25คือประมาณ 250,000 250,000 แล้วก็รับ 10,000 เหรียญ นะครับรับ 10,000 เหรียญหลอดได้ 50,000 Millionaire ได้100,000เหรียญนะครับ Billionaire ได้ 200,000 King ได้ 500,000 เหรียญ นะครับประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้ สำหรับเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน 5%ต่อเดือนเนี่ยก็ถือว่าเรียกว่า Onyx Pool เนี่ยนะครับจะมีเฉพาะคนที่เปิดเป็นตำแหน่ง Onyx เท่านั้นนะครับแล้วจำกัด limited อยู่ที่ 50,000 รหัสเท่านั้นนะครับเพราะที่ผมดูนะ คนหนึ่งแม่งก็เปิดทีละ10รหัสแล้วอ่ะ50,000อ่ะ แม่งเปิดที50,000บางคนเปิด500,000อย่างเงี้ยนะครับแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับแต่ข้อดีคือทุกคนจะได้ point ตรงนี้ไปเล่นและยังได้ปันผลตรงนี้ตลอดไปด้วยนะครับจนกว่าบริษัทจะล้มหายตายจากไปนะครับฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับเพราะว่าเราเริ่มต้นวันนี้เราสามารถไต่เต้าไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับทีนี้มาดูตำแหน่งดีกว่ามันเริ่มต้นอะไรบ้างก็เป็นตำแหน่ง Navy นะครับ Navy Black Onyx ก็คือเป็นตำแหน่งเริ่มต้นที่ผมดูเมื่อกี้นะฮะที่จะได้ขั้นต่ำก็คือ20 cycle 100 300 cycle ต่อเดือนนะครับพอเราขึ้นมาตำแหน่ง White Bear Gold Bear Richie Bear Elite อีกพวกนี้เนี่ยสมมติเราอยากจะเป็นตำแหน่ง White Bear เนี่ยเราก็ต้องมีซ้าย1คนขวา1คนที่เป็น Black Package หรือว่าเป็นคนลงทุนแพ็กเกจ Black มาอย่างน้อยซ้าย1คนขวา1คนนะครับอย่างเราอยากจะขึ้นตำแหน่ง Gold Bear เราก็ต้องมี White Bear ซ้าย1คนขวา1คนนะครับสมมติว่าเราอยากขึ้นเป็นตำแหน่ง Grand นะฮะเพื่อที่เราจะได้รับรางวัลเนี่ย10,000 เหรียญใช่ไหม เราก็ต้องมีตำแหน่ง Elite เนี่ย Exclusive เนี่ยซ้าย1คนขวา1คนเราก็จะกลายเป็น Grand ทันทีนะครับตำแหน่งสูงสุดก็คือ King King ได้รางวัลประมาณ 500,000 เหรียญนะครับแต่ว่าเราขึ้นตำแหน่ง Exclusive ได้เนี่ยก็น่าจะเดือนละประมาณ 300,000 ถึง 500,000 บาทแล้วนะฮะซึ่งมันค่อนข้างเยอะมากนะครับและเราก็เริ่มต้นได้โดยที่ใช้เงินเพียงแค่39เหรียญดอลลาร์เท่านั้นเองอ่ะแล้วเราค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับไต่ขึ้นมาได้ฉะนั้นเนี่ยเกมเนี้ยนะครับลงทุน 1,000 บาทแลก1ล้านบาททำได้นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการถอนเงินเนี่ยครับเราถอนผ่านคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้ามาระบบใน Bitkub ของเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพอร์ตอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพอร์ตหรือกระเป๋าเงินใดๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Binance Trust Wallet Bittrex Huobi นะครับ Coinbase OKEX ก็ได้นะครับหรือ Bitkub ของเราก็ได้นะครับเราเลือกถอนได้หมดเลยหรือว่าเป็นง่ายๆก็คือถอนเข้า Bitkub ก็ได้นะครับหรือ Satang Pro ก็ได้หรือว่า Zipmex ก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้เอาเงินบาทเข้าบัญชีธนาคารเราตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดของแบแบหรือเกมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรับรายได้หรือรับกำไรกับมันไปได้ ถ้าเกิดทุกท่านสนใจนะสามารถคลิกสมัครด้านล่างเลยแล้วเราก็มาสร้างอาณาจักรที่ความสำเร็จและความร่ำรวยด้วยกันกับเรานะผมแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับสวัสดีครับ